ปกติก็ตื่นแบบ มันร้อนอ่ะมันดูร้อน ถ้าพูดตรงๆเลยอ่ะคือ ภายนอกเราอาจจะดูเหมือนชีวิตดูมีความสุข
อืม
ดูแบบว่า ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลาย part เหมือนกันที่แบบมันไม่ได้ดูมีความสุขขนาดนั้นนะรู้สึกว่าวงการบันเทิงในในแบบ way ของการแสดงอ่ะเราก็ ไม่ค่อยมีงานว่ะหมายถึงว่ามันก็เลย question ตัวเองมาเรื่อยๆสม่ำเสมอว่าแบบ กูไม่เหมาะหรือเปล่ากับการแบบเป็นนักแสดงที่นี่หรือว่าความสามารถกูไม่ถึงหรือว่ารูปลักษณ์กูไม่ได้อยู่ในแบบ standard ที่จะสามารถมีงานได้เรื่อยๆในฐานะนักแสดงหรือเปล่าเราก็คาดหวังว่าไอ้ความ ความวุ่นวายความที่มันผิดปกติในสังคมที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันจะสามารถแบบจบที่รุ่นเราได้ก่อนที่แบบเราจะตายอ่ะ
อืม